เดี๋ยวกาแฟไว้อมนะคนละ
น้ำอะไรเนี่ย
ก็ได้ เอาน้ำเนี้ย คิว มุยคิวอันนี้บอก
น้ำอะไรกันแน่เนี่ย เหมือนกันไม่ใช่เหรอเหมือนเมื่อกี้มั่ง
ไม่เอาไหม
ไม่ไหม
อันนี้มันเป็นยังไง
ชาเขียว อันนี้ชาเขียวอร่อย นี่ ชาเขียวเนาะ โอ้หนู
อะไรมาน้อยเหรอ
ให้พร
โอ้ไปขึ้น
มาน้อยเยอะไอติมผล
เออมันจะล็อกเบิ่มเบิ่มไว้
ก็ครบกันเนี่ยไม่ครบกันเลยเนาะครบไหม อ่า ไปลุกขึ้นมาไป ไม่มาไป ไปส่งปะมา คนเยอะมากเลยเนาะ อืม ไปส่งตาวันสุดท้ายเนาะ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย อากาศร้อนมากเลยอ่ะไหมปะ สัมปรายภพเนาะไปส่งวันสุดท้าย มาเดี๋ยวไปส่ง ตาไปเถอะตามที่ไปจะถูกภพภูมิที่ดีเนาะตาเนาะสาธุ นี่ไงแป้งเอามาให้อันหนึ่งด้วย <laughs> ตราแป้งไปไป แป้งดอนหนึ่งเอาไม้ตาหนึ่ง เขียนหนึ่งซาบมุย
โอ้ขมาเรียกทำไง
โทษทีเหยียบเลยก็โทษที อืม อืมเอา หลวงพ่อไงมันต้องนวดมา ตกลงฉันมีที่นั่งไหมเนี่ย อะไรนะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็
เช็ดเลยนี่
ที่นั่งตรงนี้เอง
พิจารณาตัวเองได้แล้วนะเนี่ย
เออมึงเดินคุยงานเถอะเด้อ พิจารณาอ่ะอ่ะตรเจ็ดโมงเลยไปดู เจ็ดโมงเลยนานเลย
น้องไอติม
อะไรอ่ะไอติมเหรอกินไหม
ไอติมกันลายไอติมให้ ต้องซื้อกันลายเหรอ
เคสเอาสิไอติมมาเคสเคสไอติมเหรอ
เดือนเอาไหม
อืมไอติม แค่นั้นแค่นั้น
เปรี้ยวมาตีนแม่ขึ้นบ้านเอ็มซีจะไหน
อ๋อ
ไม่เดียวเลยไม่เอาเนี่ย
เอากินขนมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา <coughs> นั่นหมาของเก้าอี้หาย
อันเนี้ยอะ
มันจากไปก็มาส่ง
อาราบันเซา เออ
ต้องหอมดูสิหอมไหม หอมดูสิแป้งอะไร ใช่แป้งนี้หอมมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันแป้งราคาดียี่ห้อดีด้วยโอเค เออสีฟ้าหอม ได้ได้
เรื่องที่มันเศร้า
เบียร์
ตีก็ได้ยง ยู มันเศร้าเตะ
คนเยอะ
เน่งใส่กินโน่นซีใส่กินไง บน บนเลย ก็เจ้ายินละ เด็กเธอเนียง นี่บางทีเตรอบแรง วิ่งไง โอ้ยมันตึ๊ด ตึ๊ด ไม่มันเนียนไข่มุก นี่ แค่ ลูกน้องยาวนะลูกน้อง จะขั้นจะดูขั้นใช่ไหมเนี่ย กินไหมเอาไหม
ให้ท้าตามคิว
บัดมูสนะ ข้างนอกก็บอกข้างนอกมือเลย
ใช่ตรงนี้ก็มีดู
เอาไหมดิเอาถ้าเอานะ
<laughs>
เลยหน้านี้
ไอติม เนาะเนี่ยไอติมอร่อยไหมหวานไหม
นี่บอกโอ้ย
อืม
คนภูเมธเนี่ย
ไม่รู้มันมันใช่เหรอ
อือ คนภูเมธน่ายังจำ
หวานมากเลยอ่ะ งานศพ อร่อยจนว่าจะขอแล้วไม่กล้าขอวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่บอก
อร่อยจน อืม มัน มันรสชาติอร่อยอ่ะ
ในไกร เรื่องบางเธอบอก
อืม
แต่เองแจ้มันเรียน
พอคั่วจะมันจะหอม
ไงดาบาดไปจะไง ขวดบาดไงดาบาด
อืม
บอม ไง
อืม
เออไงมุนคู่กับเพื่อนบอก เออ รถนกแก้ว
รสนกแก้วหอมชื่นใจ
ได้เลยแต่สลี นี่
เห็นไหมนั่น เอาแล้ว กลัวเหรอ กลัวทำไม
มันจะนอตตี้
<laughs> กลัว
น่า
ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายละมั้ง
ไม่ใช่
ใช่ นู่น นานจะนักกว่าจะเสร็จเออ ไปเก็บไปจะถ่ายรูปไว้ตรงนั้นน่ะ ไปแล้วไปเก็บไว้น่ะ เก็บไปเลยแย่งกันแล้วน่ะ โปรยทานเก็บเลย โปรยทานท่านผู้ชม มีผ้ามี ของชำร่วยโปรยทานโอ้ยโอ้โหลงเลย <laughs> เออ มาแล้ว ก็โปรยทานกันอ๋อนู่นผ้าโอ้ <laughs> ได้เลย โอ้โหโชคดีจัง อืม โอ้โห อะไรท่านผู้ชมโปรยทานแล้ว เอาละครับคงจะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ